ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ นักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาค่ะ ก็มาออกให้บริการหน่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะคะ ที่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการค่ะ กำลังนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาหรือว่ารดจิตอาสาค่ะ ร่วมอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ก็มาให้บริการในการค้นหาลำดับที่ในการลงคะแนน และหน่วยเลือกตั้งของผู้ลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ซึ่งบริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็จะเป็นสถานที่เลือกตั้งกลาง ที่ผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมีจำนวนมากที่สุดนะคะ ในจำนวนสถานที่เลือกตั้งกลางทั้ง แปด แห่งของจังหวัดสมุทรปราการเลยล่ะค่ะ โดยมีผู้ที่ลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าจำนวน สามหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ คนนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เดินทางเข้ามาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปลงคะแนนเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดในภูมิลำเนาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ส่วนขณะที่ประชาชนที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้นะคะ ก็ทยอยเดินทางกันมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องเลย ตั้งแต่เปิดหีบเลือกตั้งนะคะ แปดโมงเช้านะคะ ก็ทยอยกันมารวมแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คนนะคะ ซึ่งก็จะมีสถานที่เลือกตั้งกลางจำนวน แปด แห่ง ก็จะมีเขตเลือกตั้งที่หนึ่งค่ะ อยู่ที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการเขตเลือกตั้งที่สองคือที่ศูนย์ประชุม ซี คอมเพล็กซ์ สำนักงานเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองสมุทรปราการ เขตเลือกตั้งที่สามค่ะ ลานอเนกประสงค์ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองสมุทรปราการ เขตเลือกตั้งที่สี่นะคะ โรงเรียนบางพลีราชบำรุง อำเภอบางพลีค่ะ เขตเลือกตั้งที่ห้า โรงเรียนภูลเจริญวิทยาคม อำเภอบางพลี เขตเลือกตั้งที่หก โรงเรียนราชประชาสมาสัย ฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์ อำเภอพระประแดง เขตเลือกตั้งที่เจ็ดนะคะ โรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิ์ยายน อำเภอพระสมุทรเจดีย์และเขตเลือกตั้งที่แปด คือที่โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม อำเภอบางบ่อนะคะ โดยนอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่เลือกตั้งสำหรับผู้พิการด้วยค่ะ นั่นก็คือที่บริเวณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงค่ะ